ช่างหนึ่งจัดให้ไม่ว่าไกลแค่ไหนแค่มีใจรักสิ่งก็เรียกถึงบ้านรับซ่อมตรงรุ่นงานเนียนทุกด้านจะเครื่องจะไฟไม่เคยปล่อยผ่าน NMAX Aerox Lexi สายซิ่งก็มาเราเข้าใจปัญหาแก้ได้ทุกงานไล่ชุดข้างครบ service ก็หวานจบในอู่เดียวไม่ต้องวิ่งวนเรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานที่ไม่มีมัวนิ่มรับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถจบถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่มรับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่มรับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถยกถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย อู่ช่างหนึ่งยินดี ช่างหนึ่งจัดให้
เบื้องต้นคันนี้นะครับ เข้ามานะครับ มีไฟเครื่องโชว์นะครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่า ตัวนี้เคยทำ ปลั๊กมาแล้วนะครับนี่เบื้องต้น เดี๋ยวเรามารื้อดูครับว่าปลั๊กตัวที่เขาทำมาแก้ปัญหา ปลั๊กไหม้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามารื้อดูครับ ต้นนะครับ ปลั๊กที่ทำมาไม่เหลือนะครับปลั๊กเซรามิกนะครับ เห็นไหมครับ ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำปลั๊กใหม่นะครับ คันนี้ครับของเดิมก็ปลั๊กไหม้มานะครับ ทำ แยกสายมาเป็นเซรามิกนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่จบที่สุดครับ ไม่ต้องมีปลั๊กครับ สายตรงแก้มาจากศูนย์ยามาฮ่านะครับ สายยาวเสียบตูดกล่องเลย ตรงนี้จะไม่มีปลั๊กนะครับ ก็เดี๋ยวเราแก้ให้เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรีวิวให้ดูอีกที นี้ก็เข้ามานะครับด้วยอาการ ปลั๊กไหม้นะครับ ก็ รีวิวให้ดูนะครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ สตาร์ทมือเดียวนะครับ สตาร์ทติดปกตินะครับ ก็ต้นเหตุก็คือมาจาก ปลั๊กมัดไฟนะครับที่ทำมา ผมไม่ได้บอกว่าแบรนด์นี้ไม่ดีนะครับ แบรนด์นี้อาจจะดีนะครับ แต่คนต่อนะครับ นี่ครับ ย้ำมาไม่ใช่ครีมเฉพาะสายนะครับทำให้ครีบสายไฟไม่เสถียรนะครับ สายก็เกิดการช็อตนะครับ ละลายครับ ก็ประมาณนี้ครับเบื้องต้น ก็ส่งงานได้ครับ
ก็ฝาก YouTube ของร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ หรือ NSZ Racing Shop นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ